หวัดดีจ้ะทุกคน โอเค เรามาอยู่กัน part สองนะฮะ เป็นซีรีส์ของน้องโชยุ ตอนนี้ผ่านไปน่าจะหนึ่งวันนะ ตั้งแต่ผมลง part หนึ่งไป น่าจะแบบแอบไปฟาร์มมาก็นี่เนี่ยทุกคนเนี่ย ก็แอบไปฟาร์มมานิดหน่อยนะ เนี่ยแบบประมาณนี้ผมแอบไปฟาร์มมา แล้วก็ไปสุดนู้นสุดนี้ไป ทำอะไรมาเรียบร้อย แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมา โอเค ของก็จะมีนิดหน่อย วันนี้ เออ ก่อนจะไป เข้าเนื้อหาหลัก ขอบคุณน้อง คนหนึ่งที่เข้ามาบอกว่าพี่ชอบเกมนี้มากเออเป็นกำลังใจดีมากเลย แล้วบอกให้พี่กลับปรับกราฟิกเนาะเอออันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสามารถปรับกราฟิกได้ ต้องขอบคุณน้องมากเลย เนื้อหาหลักวันนี้เราจะไปตามหาดาบน้ำแข็งกันไอซ์เบดนะฮะ มันอยู่ในกล่องน้ำแข็งเลย นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าดาบมันลักษณะยังไง เป็นดาบที่จำเป็นมากในส่วนของการเล่น Terraria ตอนต้นเกม ถ้าเกิดใครได้มาตอนต้นเกมนี้อะไรมันจะแบบง่ายมากเลยสำหรับสู้แต่ละตัว ตอนนี้ผมน่าจะใช้เป็นดาบ ดาบจาก craft จากทองเนาะ เป็นดาบที่ใช้ทองในการ craft ก็จะพอใช้งานได้แหละ โอเค พร้อมกันหรือยังทุกคน ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาดาบน้ำแข็งกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่เขตน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย เรา จะเริ่มค้นหากันเลย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นระเบิดแทนการขุดด้วยนะ นี่นี่เดี๋ยวผมได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ด้วย เป็นซัมมอนน้องฉลาม เอ่อเสียงอะไรแตก แกทำอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรแตก เฮ้ยมันเสียงอะไรกัน โอเค เรามีน้องฉลามน่ารักอยู่ตรงนี้ น้องฉลามน่ารักมาก เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นระเบิดแทนการขุดเอานะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดตรงไหนต้องขุดได้ผมก็จะขุดเหมือนกัน เพราะว่าการใช้ระเบิดทำมันจะเร็วกว่าเยอะมากเลย โอเคมา เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำอันนี้ก่อนเลย ปึ๊บ ผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะ ว่าจะรอมาทำคลิปเนี่ยเราค่อยสำรวจ จะเอ๋ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่เอาไหมาก่อน เฮ้ย ตอนปรับภาพมา อ๋อ โอ้โห เสียง เสียงฟันอะไรมันดูดังมากเลย แต่ก็นั่นแหละ ดีเหมือนกัน <laughs> อุ้ย เสียงอะไรแปลกๆ โป๊ะปะโป๊ะปะ ตั้งแต่ปรับภาพมานี่อะไรแปลกๆเยอะมากเลย เออเออโอ้โห โอ้โห โอ้โห แป๊บนึง อะไรกันนี่ ไม่ได้เอายาเรืองแสงมาด้วย ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ไหนกัน เฮ้ย ดูเหมือนจะเจอ โอเค เราดูเหมือนจะ เดี๋ยวๆ อันนี้สวยดีว่ะ <laughs> ขอเอากลับบ้านก่อนนะ <laughs> อยากได้มากเลย เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ในการใช้ วาย มาแล้วจ้า เดี๋ยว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  อุ๊ย อุ๊ย อันนี้สวยเหมือนกัน เอากลับบ้านหมด <laughs> เอากลับบ้านหมด อุ๊ย รูปพงรูปภาพ ไม่เอาให้เหลือครับ อันนี้อะไร เอากลับบ้าน เนี่ย เอากลับบ้านได้ไหม เอากลับบ้าน อันนี้อะไรอ่ะ เอากลับบ้านได้ไหม เอาเอากลับบ้านไม่ได้ โอเค เรามาลุ้นกันว่า กล่องนี้มันจะมีดาบน้ำแข็งของเราดอกไหม ห้าเป็น ขยายขยายก่อน ขยาย อ่ะ มาเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป เอ้าไม่กดไม่ได้อะ ไม่กดไม่ได้อะเอ่อ เอาเป็นล่มกดแล้วกัน มา โจ๊ะ โอ้โห ไม่ได้นะฮะทุกคนได้เป็นปืนยิงหิมะ แต่ก็โอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ เอานี้ทิ้งก่อน ไม่ได้ใช้แน่เลย ของไม่ได้ใช้การ โอเค ปืนยิงหิมะก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไร แต่ฉันขอกล่องนะจ๊ะ กล่องสวยจัง ตอนนี้มีอะไรเอาหมด เอ้ยเอ้ย ตั้งแต่เป็นสาวเป็น เอาล่ะทุกคนเรามาเจอกล่องที่สองของเราแล้ว สุ่มกันเลยว่าจะได้ไหม ดาบน้ำแข็งไอซ์สเปดของเรา โจ๊ะ ไม่ได้ โอ้โห ได้เป็นรองเท้าแทน แหม เรายังไม่หมดความพยายาม <laughs> หาต่อไป แต่กล่องขอนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนหลังจากผมเดินหาตั้งนาน แล้วก็ มาแบบมาเจอ ที่นี่ ที่ที่สามแล้วไหมที่มันมีกล่อง โอเค เดี๋ยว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  แล้วแพะมาเออแพะก็มาแล้ว แกะมาจากไหนเนี่ย ขอจัดการแกะก่อนนะ โอ้ยโอ้ย ทำไมมันเยอะจัง เออไม่ใช่เยอะดิมันยังไม่ตาย โอเค เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนะจ๊ะ รูปพงรูปภาพอะไรสวยๆ ขออนุญาตนะจ๊ะ อุ้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตนะจ๊ะ เอาหมด อันนี้เอาได้ปะอุ้ย เอาไม่ได้ โอเคมาทุกคน เรามาลุ้นกันว่ากล่องนี้เราจะได้ดาบน้ำแข็งหรือไม่ หรือว่าเราต้องหาอีกต่อไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาลุ้นกัน จึ๊บ โอเค สุดท้ายระบงระเบิดไม่ได้ใช้ โอ้ ให้ตายเถอะทำไมมันหายงหายากอะไรขนาดนี้ เฮ้ย โอ้ย เอ้า เดี๋ยว ทำไมมาถึงตรงนี้แล้วล่ะ แถวนี้มันจะมีไหมอ่าลอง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 เดินไปดู สีน้ำมันดูไม่ค่อยเหมือนจะมี มี อืม อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ สีน้ำมันดูไม่เหมือนจะมีอ่ะ อืม ดูทรงเราไม่น่าจะมีนะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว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 พีระมิดไหม ใช่พีระมิดเปล่า ทุกคนเรามาเจอใต้พีระมิด แจ่มเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบุกพีระมิดกันดีกว่า เอ้ย ขออนุญาตหาต่อไปนะ สำหรับดาบน้ำแข็งของเราจะได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนถ้ำกันดีกว่า รู้สึกว่าถ้ำอันเดิม มันจะ ไม่เหมือนจะไม่มีอ่ะ เออ คลิก โอเค เออ โอ้ย จะไปไหนก็ปัญหาที่จะตามมาก็คือเจ้าสราม เดี๋ยวนี้มันตามติดฉันจริงๆ โอเค ทำไมครับ มีกล่องไหมเอ่ย อี พี นี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเรา จะใช้เวลาทั้งหมดในการตามล่าหาดาบไอซ์เบดของเรานั่นเอง ดาบน้ำแข็ง มันจำเป็นมาก เราจะไม่ทนทนใช้ดาบทองคำนี้อีกต่อไป กล่องน้ำแข็ง ทำไมหายากจังเลย โอกาส drop น่าจะน้อยมากเลยนะทุกคน สำหรับ ไอ้ดาบน้ำแข็งของเรา หายากมาก อ่า ทุกคน มันใช่สิ่งที่ผมคิดไหม ทุกคนเห็นปะ เห็นปะ นั่นนั่นนั่น ตรงปลายด้านขวาผมอะ ผมกินยาไอ้ที่มันแบบ เห็น ของ น่าจะใช่ เราน่าจะมีหวังกับกล่องอันนี้ เราต้องได้ โอเคมา ตามมันไปเลย ตามไป นี่ผมขุดมาลึกมากเลยนะ เพิ่งมาเจอกล่อง กล่องที่สามไหม น่าจะกล่องที่สาม ไม่กล่องที่สามก็กล่อง โอ้ สวรรค์ สวรรค์จะชัด เอ้ย อย่ามายุ่งนะ ฉันใช้เวลาตั้งนานเพื่อจะมาหาสิ่งนี้ พวกแกเป็นใครกัน เฮ้ย ไปไกลๆจ้ะ ไปไกลๆ โอ้โห แล้วแบบอย่างเยอะ ปุ๊บปั๊บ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  ไม่รอแล้วจ้ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่มีหรอกปฏิมากงปฏิมากรรม จังหวะนี้ มาจากกล่องน้ำแข็งของฉัน กล่องน้ำแข็งของฉัน วู้ ฮะ ทำไมเป็นกล่องอันเนี้ย กล่องน้ำแข็ง ไม่ โอ้ย ตามหากล่องน้ำแข็งได้กล่องอะไรเนี่ย โอเคไหม อย่างน้อยก็เป็นกล่องแล้ววะ ได้อะไรจ๊ะ ชึบชึบ อู้ เอามา เอามา เดี๋ยว โอ้ย กล่องน้ำแข็ง อะไรของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เอามานี่ โอเค เข้ากล่องนะจ๊ะ โอ้ย ของเต็มเร็วจังเลย มีแต่ของจำเป็น ไอ้ ไอ้นี้ไม่จำเป็น ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เออ ไม่ใช่ยิงเลย เฮ้ย อะไรเข้ากระเป๋าอีกละ เพิ่งเอาออกไปเอง อืม กินยานี้แล้วกัน ไม่รู้ยาอะไร ชุบ เอายายิงธนู โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ ฉันจะตามหาดาบพวกแก ทำให้ชีวิตในการตามหาดาบ ของฉันมันยุ่งยากเข้าใจไหม โอ้ frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตกอย่างรุนแรง เฮ้ย ดาบที่ฉันตามหามันอยู่ในไอซ์เบดของพ่อโอ ไอซ์เบด ทุกคนมันหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะเห็นผมเล่นแค่ไม่กี่นาที แต่ตอนนี้ ผมใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆในการขุด หา กล่องน้ำแข็งของเราตอนนี้เหมือนจะมีแบบ แฟรี่มานำทางให้เรานะ อยู่ๆน้องก็มา โอเค น้องอาจจะพาเราไปหากล่อง หรือไม่ก็อาจจะเป็นหัวใจ สักอย่างอะไรก็ได้ ฉันเชื่อมั่นใน น้องแฟรี่นางฟ้าของเรา ใช่ไหม โอ้โห เห็นแต่ไกลเลยรูปหัวใจ โอ้ก็นึกว่าจะพาไปหากล่อง คนก็ดูเอา ผมขุดมาเนี่ย โอ้โห โคตรไกล น้องพาผมไปหาหัวใจ ใช่เลย เอาล่ะ ขี้เกียจขุดแล้วแหละ ขออนุญาต ครับ อือหือ เต็มแม็ก ไป โอ้ย โอ้ย ตายเอา โอ้โห แกก็พาฉันมาหาหัวใจ เจ้าผีเสื้อ ขอเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หัวใจไม่ได้เหรอ ไม่ตายแล้วทุกคนดูดูหัวใจผมดูหัวใจผม เออ แล้ว ดูมีประโยชน์มากเลย แล้วเมื่อไหร่กล่องมันหายากนะทุกคน โอ้โห เริ่มท้อแล้วนะ เริ่มท้อกับการหากล่อง ที่ความหวังริบหรี่ โอเค ยาขวดสุดท้าย จึ๊บ ยาในการช่วยหา กล่องของเรา ขวดสุด เออตัวอะไร ตัวอะไร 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 ไม่มีแสงด้วย โอเค ตายแล้วที โอ้โห นี่เรา จึ๊บ ไม่ได้แอมครับ โอ้ทุกคนมัน อะไรจะขนาดนั้น มันจะไม่มีจริงๆเหรอ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรทางด้านขวาไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เออคุณใช้เวลาหา ตั้งหลายชั่วโมง ไม่ใช่หลายชั่วโมงดิ ชั่วโมงกว่าอะทุกคนเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมดาบน้ำแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบูชายัน บูชายัน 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 ปึ๊บปั๊บ ดาบน้ำแข็งจงปฏิ ผมหามานานมากทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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  อู้ อุ้ย พอจะเจอ ก็เจอแบบสองอันติด อันนี้ขอละ ขอละ ได้เถอะ ได้เถอะ ติดท็อตปกติก็ได้ ขอละ ขอละ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันอยากพักละ แต่ก่อนอื่น รูปภาพสวยดี ขอรูปภาพก่อน รูปภาพสวยดี รูปภาพสวยดี ขอบคุณมาก มา จ้าเอ๋ อะไรเนี่ย ทุกคน ในที่สุด ผมก็เจอแล้ว โอ้โหย กองน้ำแข็ง ใช้เวลาอีกประมาณ สามสิบ นาทีในการขุดทุกคนดูดิ ดูดิ จนพื้นที่น้ำแข็งโบมาแล้วตอนเนี้ย โอเค มา เรามาสุ่มกันว่าเราจะได้ดาบน้ำแข็งไหม ถ้าเกิดไม่ได้นี่ผม จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแมปแล้วแหละ จำเป็นที่ต้องสร้างแมปใหม่เพื่อมา ขอติดไฟเพื่อ เป็นพิธีรีตองก่อนนะจ๊ะ หรือว่าเรายังไม่ต้องขโมยภาพบ้านเขา เรากดกล่องก่อน งั้นเรากดกล่องกันนะ ชึบ โอ้ย โอ้ย จะจะ ตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว หายากหาเย็นเลยขนาดนั้น ตอนนี้ผมสร้างแมปใหม่ขึ้นมาเพื่อมาหาเลย มาหาเลยว่ามันจะได้ไหม เอาล่ะ ตอนนี้เจอกล่องหนึ่ง โอ้โห ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตอะไรข้างๆ หรือว่าเราไม่ควรจะทำอะไรกับอันนี้ เราแค่เดินเข้าไปแล้วก็กดแค่เนี้ย <gasps> โอ้โห มันจะหายากอะไรขนาดนั้น เกินไปละ เกม แกจะให้ฉันหาแบบนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย มันนานมากแล้วนะ ฉันยังไม่ได้เลย ถ้ามันไม่มีก็ไม่ใช่ อู้ นี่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  มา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  อันนี้ อันนี้ห้องใหญ่ อันนี้มีความเป็นไปได้สูง ขอละ ฉันอยากนอนแล้ว ตอนนี้อัดมาสองชั่วโมงแล้ว จะเอ๋ อู้ไม่ใช่อีกแล้ว บ้าเอ้ย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเจออีกหนึ่งกล่องแล้ว ความหวังริบหรี่มาก ถึงจะเป็นอีกหนึ่งกล่องแต่ความหวังริบหรี่มากเอ้ยทำไมบล็อกบล็อกอันนี้เรืองแสงอะ เพิ่มแปดมาเปิดจึ๊บ นั่นไงว่าละ เอ้ยความหวังริบหรี่จริงๆด้วย อ้ามันจะไม่ drop ให้กันเลยเหรอดาบน้ำแข็งเนี่ยโอ้โห ใครไปไปตั้งเหล็ก rate drop ให้ดาบน้ำแข็งมัน drop ยากจังเลย ทุกคน ด้านล่างตรงนี้มีกล่องใช่ไหมนี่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 ตรงที่ผมมาเอาตรงนี้ใช่ไหมมีกล่องใช่ไหมตอนนี้เก็บกล่องมาแล้วตรงนี้มันมีกล่องเพิ่มไอ้ เหมือนได้ความหวังมาเพิ่มจ้าเอ๋ เฮ้ยกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้วไอ้ดาบน้ำแข็ง ไอ้ดาบน้ำแข็ง Legendary Ice Blade โอ้โหระดับสูงสุดด้วย Legendary โอ้ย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  มาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจ ใครจะไม่ดีใจอะหามา สามสี่ ชั่วโมงไม่ได้สักที ทุกคนโอ้โห กว่าจะหาเจอดาบน้ำแข็งเนี่ย กูจะใช้มึงหลายๆ อี พี เลยไอ้ดาบน้ำแข็ง กูจะใช้แกหลายๆ อี พี เลย เอาล่ะทุกคนเราได้มาแล้วกับดาบน้ำแข็งของเรานะชื่ออะไรนะ Ice Blade เนาะ Ice Blade Legendary ด้วยโอ้โหได้ระดับแบบสูงสุดของดาบมาเลยไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่ม อ้ายกว่าจะได้มานะดาบ หอกหักเอ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันแต่รู้สึกว่าผมมีคอนเทนต์แล้วแหละ ทุกคนจำพีระมิดตอนนั้นได้ปะอ่าเดี๋ยว อี พี ที่สามเราจะไปปล้นสื่อสารกันด้วยดาบน้ำแข็งของเราโอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน อี พี สามนะครับสำหรับวันนี้เหนื่อยมากเลยอัดมาเกือบสามชั่วโมง เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับโอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายดาบดาบ นานๆได้มาใช้ใช้ใช้ว้าว ก็จะ
Can I be around you for motivation? Just a little while now. A simple question, can I get closer? Just for motivation.